เบลล่าราณีเมินดราม่าถูกขุดคุ้ยเลิกเวียร์ ศุกลวัฒน์เพราะมีมือที่สาม บอกตอบคำถามในส่วนของตัวเองไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรอัปเดต เผยก้าวผ่านเรื่องนี้มาได้เพราะกำลังใจจากแฟนคลับ หลังจากที่ทำเอาช็อกวงการบันเทิงไปอีกหนึ่งคู่ สำหรับเส้นทางความรักของคู่รักซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์กับเบลล่าราณี ที่คบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี ได้ลดสถานะเหลือไว้แค่พี่น้อง แม้ว่าสาวเบลล่าจะออกมายอมรับว่าได้ปรับสถานะจากคนรู้ใจเหลือแค่เพื่อนที่หวังดีต่อกัน แต่ข่าวคราวฝั่งเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ยังกระหึ่ม มีการขุดโยงไปถึงเรื่องมือที่สาม ทำนักแสดงสาวพลอยภัทรากร งานเข้าเต็มๆ ล่าสุดเบลล่าราณีได้ออกงานอีเวนต์เปิดตัวในฐานะทูตเผยแพร่คุณค่าหัตถกรรมไทย ก็ขอเปิดใจถึงเรื่องนี้สั้นๆว่า ขอบคุณทุกกำลังใจ และฝั่งตนไม่มีอะไรอัปเดต เพราะพูดไปหมดแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกความห่วงใยที่ส่งมาให้เบล ถามว่าอยากพูดอะไรไหม เพราะตอนนี้คนโยงไปเยอะมาก ความจริงแล้วเบลได้ตอบในส่วนของเบลไปหมดแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ไม่ได้มีอะไรอัปเดตค่ะ มีการขุดคุยเรื่องของฝ่ายชายด้วย เราผ่านไปได้ยังไง ก็เป็นกำลังใจจากทุกคนเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณนะคะ เผยเดินหน้าถ่ายละครพรหมลิขิตเต็มอัตรา ยากแต่จะทำให้เต็มที่ ก็ตอนนี้เดินหน้าถ่ายทำเต็มที่เลยค่ะ ก่อนที่จะปิดปีใหม่ค่ะ บรรยากาศในกองก็ดีนะคะ เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยมาก แต่ว่าต้องยอมรับว่าต้องทำการบ้านหนักขึ้นเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเล่นเป็นตัวละครสองตัวด้วย ถามว่ายากขึ้นไหม คือด้วยความที่ตัวละครมันมีพัฒนาการด้วย เลยต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะ ก็เอาเป็นว่าทำให้เต็มที่ที่สุดดีกว่าค่ะ